โดยที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ คุณมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการเปิดโครงการ พาน้องกลับมาเรียน เปลี่ยนความคิดเสริมทักษะชีวิตสู่โลกอาชีพ ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 17 ระยอง วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยองค่ะโดยมีผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 17 ระยอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง และภาคเอกชนในพื้นที่ ที่โอกาสนี้มาร่วมเป็นเกียรตินะคะ รวมถึงมีเด็กนักเรียนเข้าร่วมอบรมจำนวน 17 คน โดยจะมีกิจกรรมบรรยายให้ความรู้การสร้างแรงบันดาลใจ กิจกรรมเวิร์กช็อปเส้นทางถอดบทเรียนสู่โลกอาชีพโดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-26 มิถุนายน และวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยโครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการเน้นในการสร้างความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาให้กับเยาวชนที่หลุดออกจากการศึกษาและการออกกลางคันช่วยเหลือส่งต่อผู้เรียนให้เข้าสู่ระบบการศึกษาให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพจนจบการศึกษาภาคบังคับและได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือมีทักษะด้านอาชีพนำไปประกอบอาชีพได้รวมทั้งสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาค่ะให้เข้ากลับมาสู่ระบบการศึกษาแล้วก็ฝึกอาชีพนะคะจนสามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ในอนาคตค่ะ